ครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมารีวิวรหัสไก่ตัน6หมัดนะผมจากร้าน Tigerstore นะร้านไก่ตันคุณภาพราคาเริ่มต้นเพียง 20 บาทนะผมรวมถึงรหัสนี้นะผมก็ราคาแค่ 20 บาทนะผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มเลยนะผม และบอกเลยว่าท้ายคลิปของเราเนี่ยจะมีแจกโค้ดด้วยนะผม แจกโค้ดเอาไปได้ point ในเว็บไปเลยนะผมสามารถเอาไปสุ่มสามารถเอาไปซื้อได้เลยนะผม เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ท้ายคลิปนะผมแต่ทุกคนต้องตั้งใจดูนะทุกคนต้องตั้งใจดูนะไม่งั้นอาจจะไม่ได้โค้ดนะผม นะ แต่อันนี้ก็เป็นไก่ตัน6หมัดของเรานะผมราคา 20 บาทเองถูกมากเลยครับ ถูกแบบถูกมากเลยนะสำหรับไก่ตันของ blox fruits นะผม เพราะช่วงนี้ไก่ตัน blox fruits ค่อนข้างแพงนะผมเพราะมันขาดตลาดนะครับ ก็ไก่ตัน6หมัดตัวนี้ก็จะมี6หมัดนะผมก็คือหมัดก็คือ6หมัดก็คืออะไร6หมัดคือหมัดครบนั่นเองนะผมมี God Human หมัดไฟหมัดต้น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 แบบครบทุกหมัดเลยตั้งแต่เลเวล1จนถึงเลเวล2450เลยนะผมก็คือเลเวล max นั่นแหละครับผม แล้วก็มีผล Dark Awake ด้วยนะผมก็คือผล Dark ที่ตื่นแล้วนะผมซึ่งส่วนใหญ่ก็จะตื่นนะผมผลของจากร้านเรานะผม นะครับผมแล้วก็จะมีดาบแถมอะไรด้วยนะผมในตัวนี้ก็จะมีของดีเลยมีเคียวมี Buddy Sword มีซูซุยมีทูชิตะมี Spiky Trident นะผมที่ผมเห็นว่าดีนะ แล้วพวกแบบมีปืนก็มีนี่คาบูชานับอันเดียวนะผม แล้วก็มีเพลสคาร์ฟนะผม Valkyrie Helmet นะครับผม ครับคือความผลเนี่ยผลที่ดีนะที่ผมเห็นนะก็จะมีผล Dark ผลน้ำแข็งนะผมผลแมกมานะที่ผมเห็นว่าดีนะ ผลไฟก็ดีนะผมก็ มีประมาณนี้นะผมแล้วก็ค่าพลังเราสามารถเอาไปปั้นต่อเลยนะครับอันนี้คือ มันปั้นมามั่วๆนะครับแล้วก็เป็นเผ่ามนุษย์ด้วยนะผมเผ่ามนุษย์น่าจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะผม มีเอากูโอเคนะผมช่างมันเถอะผมเราได้กดรีอะไรให้แล้วนะผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำให้แก้ให้แล้วกัน2 4 4 9โอเคนะผมทุกคนก็สามารถไปปั้นต่อได้แล้วสามารถเลือกได้ว่าจะปั้นพลังดาบพลังปืนพลังผลปีศาจนะเลือกให้ได้เลยผมแก้ไปให้แล้วนะผม แล้วก็มีตังค์อยู่17 ล้านนะ17 ล้านนี่ถือว่าเยอะไหมสำหรับผมนะถือว่าน้อยมากๆเลยนะเพราะว่าใน blox fruits เนี่ย ตังค์ค่อนข้าง ใช้เยอะนะแค่ค่าผลก็เป็นแสนนะแค่ค่าสมผลก็เป็นแสนแล้วบางผลนี่หลายล้านเลยนะผมถ้าซื้อในร้านค้านะแล้วก็ fragment 90,000เลยครับโอ้โห94,000เยอะมากเลยนะผมสำหรับผมนะ สามารถทำเผ่า V4 ได้หลาย tier เลยนะผม นะ สามารถเอาเวกได้ด้วยนะผม ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับไก่ตัน6หมัดนะผม ถามว่าคุ้มไหมผมว่าคุ้มนะคุ้มกับราคานะผมคุ้มที่ fragment ด้วยนะ fragment กับ หมัดกับผลเนี่ยผมว่าแค่นี้ก็คุ้มแล้วสำหรับ20 บาทนะถูกมากๆเลยนะแล้วก็มีดาบดีๆเพียบเลยนะมีเคียวด้วยนะผมมี skill ครบด้วยโอ้โหดีจัดนะผม เดียวนะเออนะครับผมดีมาก นะผม โอเคถึงเวลาที่เราจะต้องแจกโค้ดแล้วสินะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นโค้ดให้นะครับตรงนี้เลยปิ๊บ โอเคไม่พอ1อันไม่พอ2อันไปเลย3อันไปเลยโอเคนะครับผมแจกเยอะเกินไปละแต่มันก็มีโค้ดเดียวแหละโค้ดซ้ำด้วยแหละไม่รู้จะขึ้นอะไรมาให้หลายรอบนะครับ ก็มีประมาณนี้นะผม ก็ร้านนะผมร้าน Tigerstore นะสามารถไปสั่งซื้อกันได้นะไก่ตันราคาเริ่มต้นเพียง20 บาทเองนะผม สามารถไปสั่งซื้อกันได้นะแล้วก็สามารถใช้โค้ดนี้ได้ด้วยนะผมขึ้นอีกรอบหนึ่งปุ๊บโอเคไม่ต้องขึ้นเยอะละเปลืองนะผมติดอาจจะไม่ขึ้นนะเพราะผมขี้เกียจตัดนะโอเค ผมนี่ก็เป็นคลิปใหม่ก็ฝากช่องผมด้วยนะผมฝากกด sub กด subscribe กดติดตามด้วยนะผมโอเคมีแค่นี้แหละประมาณนี้แหละ นะ ซื้อไก่ตันกันด้วยนะผม Tigerstore เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะผม แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ดกันด้วยอย่าลืมสั่งซื้อกันด้วยนะผมไปละบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายเจอกัน จุ๊บมั่ว